ติดตั้งแอป PSI OCS นะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้าไปที่ลิงก์ที่ผมส่งให้นะครับผม จะเป็นตัวนี้นะครับ จิ้มค้างนะครับ แล้วกดคัดลอกครับผม นะครับ คัดลอกครับผม เสร็จแล้วออกจากไลน์เลยนะครับ เข้าไปที่ Chrome ครับผม พอเราเข้าไปที่ Chrome นะครับ ให้เราจิ้มด้านบนนะครับ แล้ว จิ้มค้างนะครับ ตรงด้านบนเนี่ยนะครับมาด้านบนแล้วกดวางครับผม พอกดวางเสร็จแล้วกดไปเลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แอปจะทำการตอนนี้จะโหลดแอปกันนะครับผม กดคำว่าดาวน์โหลดด้านซ้ายครับผม รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดคำว่า save ไฟล์สีแดงๆนะครับผม ด้านล่างจะมีให้กดดาวน์โหลดนะครับสีฟ้าสีน้ำเงินด้านขวาล่างนี่นะครับ กดเลย รอสักครู่หนึ่งครับผม แล้วเสร็จแล้วด้านบนมันจะขึ้นว่า ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ กด Open ถ้าเกิดใครนะครับ หาไฟล์ไม่เจอ ด้านขวาบนนะครับ จะมีคำว่าจะมีจุด3จุดอยู่ตรงนี้ครับผม จุด3จุดตรงนี้ด้านขวาบน อีกทีหนึ่งนะครับ3จุดตรงนี้ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดครับผม ไฟล์จะอยู่ในนี้นะครับ จิ้มเข้าไปทีหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วกดคำว่าตั้งค่าครับด้านขวานะครับในแอปจะติดตั้งนะครับ ต้องอนุญาตก่อน นะครับ ตรงนี้ครับ จากตำแหน่งที่ไม่รู้จักนะครับผม จากแหล่งที่ไม่รู้จัก จิ้มเข้าไปครับผม ทีหนึ่งเสร็จแล้วกดโอเคครับ ตกลง หลังจากนั้นแอปเนี่ยจะติดตั้งได้ ดูด้านขวาล่างจะมีคำว่าติดตั้งอยู่นะครับ กดติดตั้ง รอสักครู่นึงครับผม คราวนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ กดเปิดได้เลยครับด้านขวาล่าง เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ